อ่านั่นสินะบ้านแบงค์เมื่อกี้แบงค์ไปตีกระดูกมาแล้วมันให้ pickaxe มาเว้ย
เออ
มันมันมันสีแดงแล้วอ่ะมึงว่ามันจะทุบได้กี่ที
มึงทุบก็ได้แต่มึงอย่าอย่าเก็บไม้ไปก็พอเดี๋ยวกูซ่อม
ไม่ตัวฮุกเป็นงั้น
พังหมดแล้ว
น้องขวัญที่ทำได้
เคนว่าเป็นรูเลยเอาไม้มาก่อน
ขวัญที่ดีที่สุดตอนนี้คือเขาเรียก
ยืนเต้นกันอยู่สองคน ยืนโยกกันอยู่ ที่ฉัน
โตคูเลย
โตคูเลย
น่ารักไหมน่ารักเนาะน่ารักกว่าวิ่งเลย ได้สิ
ว้าว
อะไร อะไรพูดให้มันดีๆนะเฮ้ย
มันดีมาก
มันมีบายพาสอยู่ตรงนั้นเหรอน่ะ
มีบายพาสเหรอ
เนี่ยที่บุ๊กกำลังวิ่งอยู่น่ะ
โยกของเสร็จแล้วนะพี่เสร็จยัง
ยังยังพี่เก็บของก่อน
หรือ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 
โมครับไม่จริง
จะดูแลพี่เด็กพี่กำลังเดินทางไปที่นั่น
ว่า
พี ซี เหรอ
ไปแล้ว
อ้าวเออเขาเขาไม่ใช่ เอ็น พี ซี
โจรโจรโจร โอ้ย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 
อ๋อ
ไม่กลัวโดนหลอกเลยพี่เมื่อกี้
พี่เคยลองแล้วเห็น
อ๋อ
ลองตีให้มันลองตีให้มันเต็มอ่ะ
พี่บอกว่าเป็นเพราะชิปเพราะทับอันนั้นมาเครื่องร้านที่มันเพิ่มเพิ่ม stack ได้ป่ะ อุ้ยแต่ตอนนี้ copper เต็มแล้วอ่ะชิ
ไม่มีนะพี่
เหรอ
ใช่
พี่เพราะพี่เนี่ยพี่มี copper มัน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 
อุ้ย
อาชีด้วย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เกะกะมาก
นี่
นี่เหรอไม่ไม่มี
เฮียแล้วเฮียแล้วพี่แบงค์
ว่า
ผมไม่ได้ไป
ตกใจว่าไม่ได้ ไอเคนบิดโรงเรียนนี่อ่ะ
ฮะ
ทำไงดีว่าพรุ่งนี้แม่งกูตรวจงานแล้วอ่ะ
ก็เราก็เสร็จไปเดี๋ยวแล้วนี่
ขี้เกียจทำอ่ะ
ก็คือมันทำได้ทำได้ เมื่อกี้กูตกใจอะไรนิดหน่อย
ไอ้
เกิดอะไรขึ้น
พี่ปิงทำอะไรอยู่ตรงนั้น
น้
ำมาพี่
แกได้ไหนไหนอ่ะ
กูดูน้ำ
แกไหน
ยังดีนะ
ยังดีนะยังดีนะที่มันยังยังไม่หลุด
ว่า
เนี่ยพี่บุ๊คดูถ้าเกิดว่าผมกระโดดแล้วทุบตัวนี้พังอ่ะผมจะเท่เลยไหม
อาชิ
อุ้ย
โอ้ย
พี่ออกมาดูพี่ออกมาดู
อ่าดูอยู่
อันนี้ก็ pick up ได้ เอาแล้วไปไหนดี
พังเลย
หมดอะ
เฮ้ยพี่ปิงจะเอานี้ไปสู้กับไดโนเสาร์ใช่ไหม
<laughs> อุ้ยเจ็บ
มันเท่ๆสิ
ไม่ลดเลยนะ
ไอ้พี่กิตเดี๋ยวโดนผมเดี๋ยวโดนผมเดี๋ยวโดนผม
กันดา โอ้ยขึ้นไม่ได้ไม่ต้อง
เอ้า
ของผมหาย
เอ๊ะ หาย
<laughs>
หายเหมือนกัน
อยู่ใต้บ้าน
ดูดิ
ไอเคนเคนเดี๋ยวเอา
อะไรเนี่ยทุกคนถืออะไรกัน
แล้วแอนหลัง for nothing
เคนอยู่ไหนอะ
แล้ว
นี่กับกู
อ้ามันตกน้
เอาเบียร์ยิง damage
ถืออะไรอะ
เก่งเหรอวะ
ำไม่รู้พี่แอนหลัง for nothing
เก่งแล้วเล่นง่ายด้วย
มาแล้วมาแล้ว
นี่พี่บิ๊กถืออะไรเอ้าแล้วกล่องอยู่นี่ไง
เมื่อเมื่อวานไอ้เมาไอ้เมามันมามันบอกมันอยากมันไม่อยากได้นาเวียมันอยากได้
ไหนอะ
สวย
อีกแล้วอ่ะ
มันมันมีแค่ที่ปิ้งอะพี่มันไม่มีเนื้อผมเพิ่งเอาเนื้อของเย็น
โอ้
ไอ้เคนแดกไปแล้วทีนะ
โคตรโกงเลยอันนั้นน่ะ เอาแหละกูโดนทิ้งโดนสมบูรณ์แบบ ชิบหายแล้ว
เอาเครื่องกินผัก
เอาน้ำข้าวนี่
เอาใครนะ
นั่นน่ะข้าวว่ายน้ำมา
ชิบหายแล้ว
เล่นได้แล้วเหรอ
แต่หนูไปเกิดที่ไหนไม่รู้ว่าหนูวิ่งมาไกลมากเลย
เอาไม่ได้ทำเตียงไว้เหรอ
หนูทำมาแล้ว
แต่เชี่ยกูร่วง
ถ้ามันมีของก็แสดงว่าเปิดแล้วถ้ามีของแสดงว่ายังไม่ได้เปิด
ไม่หมายถึงเคยเปิดแล้วเจอแบบเอ้ย
นี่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 อะไรทำไมอ่ะพี่อะไรทำไมอ่ะ
ได้ทำไมอ๋อได้ได้ได้
พี่ว่าตัวเดียวคุณจะเก่ง
โอ้เพลงขึ้น
เอาเลยเลยพี่บิ๊กปาใส่มันพี่
เย้มาเห็น
ทางนั้นออกได้พี่ทางนั้นออกได้
มันทำเรือได้ก็ก็ไป
เฮ้ยอาชิถ้ำเยอะมากเลยว่ะ
ไหน
อ้าวฟัน
นี่ก็ทำ
ฟัน
พี่ก็ทำ
พังเลย
ไปเก็บ
เจอไม้งามไอ้บิงตายไอ้บิงตายแล้วใช่หรือไม่
ไม่คิดว่ากิจจะไป landing ตรงนั้นนะ
คือคนคงร้ายอ่ะ
เฮ้ยบุ๊กบ้านโคตรเท่เลยว่ะ
ใช่ไหมพี่
มือเปล่ากับใช้ pickaxe จะเร็ว
ให้ช่วยทางให้ให้ช่วยสร้างใช่ไหม
โดนผมโดนโดน
ใช่พี่พี่มาช่วยฟังนี่สิพี่
ใช้มือเปล่ากับใช้ pickaxe จะเร็วกว่า
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย พี่มาตีแป๊บเดียวตายเลยอ่ะ
Hello, how are you? I am under water.
เดี๋ยว
เข้ามาเป็นไง
อุ้ยอาชิ
สวัสดีสวัสดีรัสเซีย
สวัสดีรัสเซียฮอตไลน์ไดมอนด์
โอ้เช้าแล้วกระดูกมันแบบหนีไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไฟไฟ
ถึงถึงถึงด้วยเหรอ
อ้าวทำไมเหลือเป็นกระเป๋าแล้วอ่ะ
พี่อยู่ไหน
เกียร์ต่อยอะครับ
บ้านอยู่ไหน
จะตายไหมนะ
อยู่บ้านบ้านบ้านใหญ่
ว้าไหล ไหล ไหล ไม่นะ อย่านะ
เหนื่อยจัง
คัมวิ่ง เฮ้ยทำได้ เราพ้นทะเลแล้ว
จังหวัดปลัด
วิ่งเป็นแบบวิ่งตัวเฉียงอยู่ริมหาดทราย
เดี๋ยวพี่บิง
มาแล้วเนี่ย พี่ออกมาจากตรงนั้นเลยแหละ
นะผมก็มาแล้วเหมือนกันมาเอาของคืน
พี่ไม่ไปด้วยนะ ไปเองนะตรงนั้นน่ะ อุ้ย
ไม่ใช่ครับบอลลูนบอลลูนครับไง
อ่า
พี่ตัวฟ้าผ่าทุกคน
ฟ้าผ่าโคตรน่ากลัวเลยเฮ้ยโคตรน่ากลัวเลย อะไรเนี่ย
ฟ้าผ่าลงเราได้นะพี่
เฮ้ย
สละสละเรือแล้ว
สละเรืออีกแล้วเดี๋ยว อันนี้คือ อันนี้คือเรือเดินทางแล้วเหรอเอ้ยเรือเล่นแล้วเฮ้ยสงสาร เอ็น พี ซี อ่ะดูดิ
โดนว้ามาพี่
ใช่พี่
เอ็น พี ซี เอ้ยเดี๋ยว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 กูลงมากับ เอ็น พี ซี เลยเดี๋ยวก่อนมัวแต่โอเอสงสาร เอ็น พี ซี สรุปโดนเอง
เรามาทันกันต่อดีกว่า
ดันดันทำไมอ่ะ
เชื่อได้มั้ง
เอ้ยมันต้องเลี้ยวได้ดิ
อะไรเนี่ย
ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่
นี่อะไรแม่ย่านางเหรอ โอ้ยเดี๋ยว ชูรักเรือล่ม
ความฝันไปเกาะแคมปี้ อยู่นี่ที่นี่ดีกว่า
ที่เหลือเพื่อน
พี่พี่พี่ฉันไปดูข้างหลังเลย
พี่พี่เนี่ยมันเป็นเพื่อนมันอะตอนเนี้ย
เอฟซีเยอะ เอฟซี เยอะ
ไม่ข้าวกันหมดแล้วว่าเชี่ยแค่ข้าวเราต้องรีบหาข้าวกัน
thank you อ้า
ใช่เหรอไม่ใช่
ใช่
อ้า
กลายเป็นกระเป๋าเลยอะ